พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเชคฮาซีนา นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล ในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 16-21 มกราคม 2535 และพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนชาวบังกลาเทศหลายครั้งกับพระราชทานโครงการความช่วยเหลือด้านต่างๆอาทิด้านเกษตรกรรมและด้านการสาธารณสุขเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวบังกลาเทศ ทั้งนี้ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในระดับรัฐบาลและผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของผู้นำในระดับสูงและมีการดำเนินการในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่นยิ่งขึ้น ปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปีโดยมีนายโมฮัมหมัดชาฮาบุดดินเป็นประธานาธิบดีของประเทศและมีนายเชคฮาซีนาเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นเวลา 17:36 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่ 77 และนางสาวจุฑารัตน์สิทธิยากรผู้ช่วยผู้พิพากษารุ่นที่ 76 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายเกรียงไกรจันยามั่นเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและนายธานีสิงหนาถเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังผู้พิพากษา ประจำศาล กล่าวคำปฏิญาณร่วมกัน ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้เกิดความยุติธรรม ความยุติธรรมนั้นเกิดขึ้น ได้ด้วยใจที่ยุติธรรม ผู้ที่จะสามารถอำนวยความยุติธรรมได้ ต้องมีใจที่ซื่อตรง สุจริต ยึดมั่นในเหตุผล มั่นคงในความจริง และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปด้วยอคติต่างๆ ท่านทั้งหลาย กล่าวคำปฏิญาณไว้แล้ว จึง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษา และอบรมจิตใจ ให้สุจริตยุติธรรม อยู่เสมอ แต่ละคนจะได้สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จ ผลเป็นประโยชน์ ต่อประเทศชาติ และแก่ประชาชน สมดังคำปฏิญาณที่ให้ไว้อย่างแท้จริง
เวลา 17:45 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญนำนายสุเมธ รอยกุลเจริญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ ในการนี้นายสุทธิรักษ์ทรงศิวิไลเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 17:51 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวรพจน์ วิสรุตพิษประธานศาลปกครองสูงสุดนำตุลาการศาลปกครองสูงสุดและตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในการนี้นายประภัส ตันสุวรรณนนท์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองและนายจำนงถาวรวิสิทธิ์รองเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
การพิจารณาคดีปกครองนั้น ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ หลายอย่าง นอกเหนือจากความรู้ทางกฎหมายแล้ว ยังต้องมีความเข้าใจในเรื่องการเมือง การปกครอง การบริหารราชการแผ่นดิน การดำเนินงานขององค์กรต่างๆและดำเนินชีวิตของประชาชนด้วย ทุกท่านแม้จะเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ยังต้องเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในทุกด้านให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอและนำมาใช้ ประกอบการพิจารณา ตัดสินคดี ความที่เกิดขึ้น เพื่อประชาชนจะได้รับความยุติธรรม และปฏิบัติราชการรวมทั้งการบริหารองค์กรต่างๆจะได้มีบรรทัดฐานที่ถูกต้องแท้จริง ถ้าทำได้การบริหารกิจการของบ้านเมือง ก็จะดำเนิน ไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นธรรม
ขอเชิญกดติดตามช่องเพื่อพบกันในคลิปต่อไป กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำขอบคุณมากค่ะ